สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหกนะคะ ก็จะมา present เรื่อง Adaptive Finite Control Set Model Predictive Control Scheme for Single Phase Inverter with L C L Filter ค่ะ หรือว่าเรียกว่าระบบควบคุมเชิงพยากรณ์แบบชุดคำสั่งจำกัดที่ปรับตัวได้สำหรับอินเวอร์เตอร์เฟสเดียวที่มีตัวกรอง L C L ค่ะ หนูนางสาวรุ้งฟ้าจันทร์ชื่น รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สี่สองเก้า ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวธารากิทามรหัสหกสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งหกค่ะ
โดยวงจรนี้นะคะ จะเป็นวงจรสำหรับการควบคุมไฟที่มาจากพลังงานทดแทน เช่นพวกโซลาร์เซลล์ค่ะ ซึ่งโซลาร์เซลล์เนี่ยจะเป็นไฟ ดี ซี นำไปผ่านวงจรควบคุมนี้เพื่อนำไป synchronize กับ grid นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของวงจรนะคะ เราจะเรียกวงจรย่อๆว่า F C S M P C ค่ะ จะเห็นว่าไฟ U D C นะคะ คือไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์แล้วก็ผ่านไปที่สวิตช์ควบคุม สี่ ตัวตรงนั้นนะคะ ควบคุมอินเวอร์เตอร์แบบแรงดันค่ะ แล้วก็ผ่านมาที่วงจร Resonance L C L ตรงนี้ค่ะ เพื่อเชื่อมกับ grid ค่ะ ให้แรงดันและก็ความถี่ที่ตรงกันค่ะ ข้อดีของวงจร F C S M P C นะคะ ก็จะมีการตอบสนองชั่วขณะเนี่ยที่รวดเร็ว แล้วก็ความสามารถในการจัดการข้อจำกัด แล้วก็จะเป็นการประยุกต์ใช้งานที่หลากหลายค่ะ แต่ว่าข้อบกพร่องนะคะก็จะมีคือความคลาดเคลื่อนของแบบจำลองค่ะ ก็คือแบบจำลองของระบบเนี่ยไม่แม่นยำ แล้วก็ต้องใช้เซ็นเซอร์หลาย ๆ ตัวในการวัดค่าต่าง ๆ ค่ะ การพัฒนาอัลกอริทึมนะคะ ก็คือเพื่อลดข้อบกพร่องดังกล่าวที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ ปรับค่าพารามิเตอร์แบบอัตโนมัติ ก็คือใช้เครื่องคำนวณ แล้วก็ประเมินค่าพารามิเตอร์ที่เปลี่ยนแปลงแบบเรียลไทม์ค่ะสองนะคะก็คือการลดใช้เซ็นเซอร์ค่ะ ก็คือใช้สมการทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณค่าที่คาดการณ์ได้แทนการวัดจริงค่ะ แล้วก็ตัดเซ็นเซอร์ตัวที่วัดกระแสฝั่งอินเวอร์เตอร์ออกค่ะ จากวงจรนะคะก็จะเห็นว่า ไอ หนึ่ง คือกระแสที่ออกมาจากอินเวอร์เตอร์ค่ะ แล้วก็ ไอ สอง จะเป็นกระแสที่มาจาก grid U G คือแรงดันของ grid ค่ะ แล้วก็ U C จะเป็นแรงดันที่คร่อมผ่านตัว capacitor นะคะ แล้วก็ U I นะคะจะเป็นแรงดันระหว่างจุด A กับจุด B ค่ะ และเมื่อเราใช้ เค ซี แอล วนลูปนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสมการที่ หนึ่ง สอง สาม ทางด้านขวามือค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้ forward Euler method นะคะ กับสมการที่หนึ่ง แล้วก็ย้ายข้าง แล้วก็จัดรูปนะคะ จะได้เป็นสมการ I เท่ากับ K บวกหนึ่งตรงนั้นนะคะ ซึ่งจะเป็นกระแสที่เราจะมาทำนายว่ามันจะเกิดขึ้น ของกระแสฝั่งอินเวอร์เตอร์นะคะ โดยค่านี้จะมีการเปลี่ยน U I ซึ่งจะเปลี่ยนตามการเปิดปิดของสวิตช์ทั้ง สี่ ตัว แล้วก็จะได้ค่าออกมาตามตารางตรงนั้นเลยค่ะ ค่ะ สมการต่อไปก็จะเป็นสมการ จี ไอ นะคะ เป็นสมการที่เอาไว้ประเมินค่าอัตราขยาย โดยพิจารณาจากผลต่างของ ไอ หนึ่ง แล้วก็ ไอ หนึ่ง star ค่ะ โดย ไอ หนึ่ง star เนี่ย ก็จะมาจากแรงดันที่วัดได้จาก grid ที่ผ่านตัวฟังก์ชันของ ไอ สอง star ตรงนี้ แล้วก็ ยู ซี star ตรงนี้ค่ะ ก็จะได้สมการ ไอ หนึ่ง star ออกมา สมการที่ เจ็ด ค่ะ ซึ่งภาพรวมของ method นะคะ เอฟ ซี เอฟ เอ็ม พี ซี ก็จะเป็นดัง flowchart นี้เลยค่ะ โดยเราจะ simulation กำหนดค่าต่างๆ ตามนี้นะคะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ย เราจะทำการ simulation โดยเราจะใช้ค่า อาร์ แอล ไม่ เราจะใช้ค่า อาร์ หนึ่ง แอล หนึ่ง C แล้วก็ R L initial R initial L initial ค่ะ แล้วก็ U D C U G T S แล้วก็ K ค่ะ เป็นการคำนวณครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็การคำนวณครั้งที่สองเนี่ย เราจะใช้ อาร์ หนึ่ง แอล หนึ่ง C อาร์ สอง new R L new U D C U G T S แล้วก็ K ค่ะ <coughs> ซึ่งกราฟออกมานะคะ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นกราฟที่เราใช้ R initial แล้วก็ L initial ค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นกราฟที่เราใช้ R initial แล้วก็ เอ้ย R new แล้วก็ L new ค่ะ โดยกราฟสองกราฟเนี้ยข้างบนซ้ายมือเนี้ยนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบถึงการเปลี่ยนแปลงของค่าแรงดัน แล้วก็ค่าความถี่ของฝั่ง grid ค่ะ ที่มันไม่เสถียรนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง ค่าของ อาร์ สอง แล้วก็ แอล สอง เนี่ย ค่ากระแสจะมี amplitude ที่มากขึ้นค่ะ ซึ่งมันจะไม่ซึ่งมันจะไม่ควร ซึ่งมันจะไม่ควรเป็นแบบนั้นค่ะ แล้วก็ค่า ยู จี แล้วก็ ยู ไอ เนี่ย เห็นว่ามันจะเกิด phase shift กันค่ะ ที่ช่วงเวลาหลังจากหนึ่งวิเป็นต้นไป แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นค่า real power reactive power แล้วก็ power factor ค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันค่ะ แสดงให้เห็นถึงความ synchronize ที่ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะ เราจะแก้ไขได้โดยการเพิ่ม estimatic หรือประมาณค่า อาร์ สอง แอล สอง เข้าไป ซึ่งจะมีค่า Math Model ในส่วนบล็อกนี้นะคะ โดยสมการก็จะได้ดังนี้ค่ะ เราก็จะกำหนดค่า unknown ในสมการที่ แปด นะคะ แล้วก็ take integrate ซึ่งซึ่งก็จะได้ออกมาเป็นสมการที่ สิบเอ็ด แล้วเราก็จะนำไปแทนค่าในสมการที่ สอง แล้วก็ใช้การเท่ากันของสัมประสิทธิ์ sin and cosine ค่ะ แล้วก็เราก็จะได้สมการที่ สิบสอง ออกมา จากนั้นทำการจัดรูปแบบใหม่ จะได้หาค่า แอล สอง กับ อาร์ สอง ในสมการที่ สิบสาม และ สิบสี่ ค่ะ แล้วก็หาค่า แอล สอง อาร์ สอง ใหม่ที่ประมที่ประมาณมาได้ก็จะได้ออกมาจากตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำค่าตรงนี้ไปแทนที่สมการที่ สิบห้า จากนั้นนำสมการที่ สิบห้า และสมการ K I สอง star เนี่ยมาแทนในสมการที่ สิบหก ก็จะได้สมการที่ สิบเจ็ด ออกมาค่ะ ซึ่ง I หนึ่ง แล้วก็ ยู จี ที่ได้จะไม่เป็นจะจะไม่จำเป็นต้องใช้เซ็นเซอร์วัดเพราะเราได้ค่าจากการคำนวณแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนที่พูดออกมาทั้งหมดเมื่อตะกี้นะคะ จะอยู่ในช่วงของตรงนี้ค่ะ ซึ่งการทดลองนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองการทดลอง โดยการที่การทดลองที่หนึ่งเนี่ย ก็คือเปรียบเทียบสัมประสิทธิ์ เปรียบเทียบประสิทธิภาพของวิธีใหม่กับอันเดิมนะคะ ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็คือระบบสามารถปรับตัวได้เมื่อมีค่าพารามิเตอร์ L และ R เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ลดความเพี้ยนของกระแส และเพิ่ม power factor ของระบบค่ะ การทดลองที่สองเนี่ยก็คือเราจะลดเซ็นเซอร์ลงนะคะ ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็คือสามารถตัดเซ็นเซอร์ได้มันไม่มีส่งผลต่อประสิทธิภาพของระบบนะคะ แล้วก็ความผิดพลาดของที่ค่าที่คาดการไว้เนี่ยต่ำนะคะ ค่ะ เราก็มาดูผลการทดลองกันนะคะ อันนี้จะเป็นผลการทดลองที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า แอล สอง แล้วก็ อาร์ สอง เนี่ยจะเปลี่ยนไปหลังจากลูกคลื่นที่ห้าหรือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง second นะคะ โดยมี error อาร์ สอง อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แอล สอง อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นผลการทดลองที่สองที่ลดเซ็นเซอร์ไปนะคะ ซึ่งการคำนวณหาค่า ไอ หนึ่ง เอช เนี่ยก็จะเกิดขึ้นหลังจากผ่านไปสองลูกคลื่นนะคะ หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ second นะคะ และทำการคำนวณหา อาร์ สอง และ แอล สอง ใหม่ก็จะเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งจุดหนึ่งสอง second และ หนึ่งจุดห้า second นะคะ โดยมีค่า error อาร์ สอง อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ แล้วก็ค่า error ของ แอล สอง เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ